สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีแปลงที่สวยครับที่จะนำมา รีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะครับ แปลงนี้อยู่ในจังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่ในคลอง7นะครับ ติด ถนนเลียบคลอง7เลยนะครับ นี่ครับ น้ำสวยๆนะครับ เลียบคลองนะครับ แล้วก็ติดถนนลาดยางตรงนี้นะครับ เลียบคลอง เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นที่ดิน2แปลงครับ แปลงละ30ตารางวานะครับ นี่ครับ หน้าแปลงของเรานะครับ จากบ้านหลังนั้นนะครับ แล้วก็ อันนี้2แปลงนะครับ จนถึงร้านค้าเล็กๆตรงนั้นนะครับ อันนี้แปลงตรงนี้นะครับ มีขนาดเนื้อที่30ตาราง30ไร่นะครับ แปลงละ30ไร่2แปลงก็60ไร่นะครับ หน้ากว้างแต่ละแปลงก็40เมตรนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปก็ ยาวเลยครับ ลึกจนถึงคลองแอนนะครับ ด้านท้ายแปลงก็ติดกับคลองแอนนะครับ ติดคลองนะครับ ยาวก็กิโล กับอีก200เมตรนะครับ 1.2 กิโลเมตรนะครับ ที่ตรงนี้นะครับเหมาะสำหรับทำโครงการขนาดใหญ่นะครับ ทำอะไรได้เยอะนะครับทำหมู่บ้านก็ได้นะครับ เพราะว่าเลยเข้ามาจาก เรามานิดนึงนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ หมู่บ้านพรพิสารนะครับ แล้วก็จะมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เหมาะสำหรับ แบ่งล็อก แปลงจัดสรรหรือว่าทำเป็นหมู่บ้านก็ได้นะครับ หรือว่าทำเป็นร้านค้าทำเป็นโกดังก็ได้ครับ คนพลุกพล่านเยอะนะครับ แล้วก็อยู่เข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาอีก 3.5 กิโลเมตรนะครับ เข้ามาก็เพียงนิดเดียวนะครับ ไม่ไกลนะครับ สวยๆนะครับ แปลงตรงนี้ แล้วก็แปลงตรงนี้นะครับ เป็นที่นานะครับ แล้วก็จะมีที่ถมที่ไว้สำหรับ ด้านหน้าแปลงนะครับ ของแปลง ด้านขวานะครับ ถมที่ไว้ประมาณสัก3ไร่นะครับ ลึกเข้าไปก็120เมตรนะครับ ส่วนอีกแปลงก็ไม่ได้ถมนะครับ ก็ต่ำกว่าถนนประมาณสัก1เมตรนะครับ นี่ครับแปลงตรงนี้ก็แบ่งเป็นแปลง อีกแปลงหนึ่งนะครับ แต่ก็จะขายแยกก็ได้นะครับ ขาย แปลงละ30ไร่นะครับ ถ้าใครซื้อก็ ซื้อแยกก็ได้นะครับ30ไร่ หรือซื้อเหมา ถ้าโครงการขนาดใหญ่ก็น่าจะ ซื้อหมดก็ดีนะครับ60ไร่นะครับ หายากนะครับที่แปลงติดกับถนนเลียบคลองนะครับ แล้วก็แหล่งชุมชนนะครับ มีน้ำมีไฟแล้วก็ทำโครงการขนาดใหญ่ได้เลยนะครับ ทำร้านค้าร้านเซเว่นก็ได้นะครับ ตรงนี้ ด้านในก็ทำเป็นโครงการ บ้านจัดสรรทาวน์เฮาส์ประมาณนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศรถวิ่งตลอดนะครับ
ลักษณะแปลงที่ดินนะครับ หน้ากว้างติดถนนแต่ละแปลงก็คือหน้ากว้าง 40 เมตรนะครับ แล้วก็ยาว 1,200 เมตรนะครับ ซึ่งมี 2 แปลงติดกันนะครับ แปลงละ 30 ไร่นะครับ เหมาะสำหรับทำโครงการต่างๆเลยนะครับ ซึ่งทำเลที่ตั้งของแปลงตรงนี้นะครับ ก็อยู่ในตำบลบึงบอนนะครับอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่ตรงคลอง7นะครับ เข้ามาจากถนนรังสิตนครนายกก็เข้ามาเพียง 3.5 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ เราห่างจากโลตัสรังสิตคลอง7ก็ 4.5 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ขายราคาถูกๆนะครับ ขายต้องการขายด่วนนะครับ ขายเพียงไร่ละ 1 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกมากนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับถนนเลียบคลอง7เลยนะครับ ราคาถูกๆนะครับ ถ้าใครสนใจที่ กำลังมองหาแปลงขนาดใหญ่แล้วก็ ทำเลดีๆนะครับ ก็แปลงตรงนี้นะครับ 30 ไร่นะครับ มี 2 แปลงรวมกันก็ 60 ไร่นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามรับชมดูช่องของเรานะครับ เราก็จะพยายามหาแปลงที่ดินดีๆ สวยราคาถูกๆนำมารีวิวทุกท่านรับชมอยู่เรื่อยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ